เอาแค่นี้ก่อนก็ได้
หัวยี่แม่งหัว กากไอ้น้องคุยไม่ต้องหวังน้องถ้ามึงโดนกูซ้ำอ่ะไม่ต้องเพ้อไอ้เหี้ยมึงจะเพ้อเหี้ยอะไรสัตว์ขยะ
ลูกหลานเราเขาน้อยใจ ฉันเลยต้องการเขียนเพลงบอกเหตุไว้เป็นเพราะพ่อแม่นั้นไม่
คุยอะไรมึงไอ้สัตว์คุยอะไรคุยอะไรคุยอะไรตัวไหนไม่คุยอะไรตัวไหนไม่คุยเลยตอนเอาเพื่อนตอนเอาเพื่อนตอนเอาเพื่อนตอนเอาตายดิคุยอะไรมึง
ได้ไหมช่วยมองดูโลก
คุยอะไรตอนหน้ามึงส่งมันมาตอนหน้ามึงส่งมันมา ยัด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 เลยยัดเลยยัดเลยยัดเลยยันไม่ไหวยันไม่ไหวไอ้ยันนี่ก็โง่ตัวคุยกระจอกไอ้น้องขยะไอ้เหี้ยคุยอะไรของมึงคุยอะไรมึงคุยอะไรวัดคุยอะไร วัดคุยอะไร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 เอ้ยวัดคุยอะไรมึงวัดคุยอะไรคุยอะไรมึงไอ้ตัวกากตัวไก่เลยไอ้เหี้ย ตัวกากเลยไอ้เหี้ยมึงอะตัวไก่เลยคุยคุยอะไรคุยอะไรคุยอะไรไอ้เหี้ยจนไม้สองก็ตีหัวกูไม่ตายคุยตายดิขยะไอ้เหี้ยจนในสัตว์คุยเหม็นสาบไม้สองจัดไอ้เหี้ยทุเรศคุยขยะไอ้เหี้ย คุยฟอร์มคุยอะไรเหี้ยแก๊งตัวเองอย่างจนจนอีกตัวไอ้เหี้ยถึงปากหลามไอ้สัตว์คุยอะไรคุยอะไรคุยอะไรไอ้เหี้ย
มันมีปัญญาแต่ไม่รู้จักใช้
เพื่อนรีวอลหน่อย
ขอเสาร์นี้พาเที่ยวหน่อยลูกๆอย่าขอเวลา
มึงอะโง่เลยควายเป็นคุยอะไรไอ้สัตว์เป็นคุยอะไรมึงอะโง่เลยเหี้ยไอ้สัตว์ตัวกากเลยควายทุเรศ ทำหาอะไรมึงของมึงเจ๊ไอ้สัตว์ควายโคตรโง่เลยเหี้ยชุบโคตรงัวเลยเดี๋ยวมานี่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 มาข้างหน้ามาข้างหน้าเหี้ยมาข้างหน้า ไปผมไอ้เหี้ยนี่ก็ตัวโง่เลย ควายตัวกากไอ้น้องกระจอกไอ้เหี้ย คุยอะไรมันตายสัตว์กระจอกไอ้เด็กเหี้ยกระจอกไอ้เด็กเหี้ยไอ้สัตว์ไอ้เด็กเหี้ยไอ้เด็กเหี้ย ตอนนั้นไปชิวเอาตัวบอกเอาตัวบอกเลยนั่นนี่เอาตัวบอกเลยใครไม่เอาตัวบอกเลยเอามันเกิดมันเกิดมันเกิดทำเหี้ยอะไรมึงทำเหี้ยอะไรมึงทำเหี้ยตาย ตอนนั้นเลยด้วยกันตอนนั้นเลยด้วยกันตอนนั้นเลยด้วยกันคุยอะไรมึงตีเพื่อนทำเหี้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 ยอะไรควายเหี้ยโง่ ตายต่อมือตายต่อมือตายต่อมือตายต่อเอ้ยกูตายกูตายเออผมยาวนะยาวนะคุยอะไรมึงไอ้สัตว์กระจอกไอ้เด็กเหี้ย ผมโดนตำรวจไล่ในเมืองนะกำลังมา อะไรนะพี่ ขอน้ำสอนอ 233 มึงทำควยอะไรของมึงไอ้สัตว์ทำควยอะไรมึงทำควยอะไร ทำควยอะไรตายดิโจรเอ้ยไม้หนึ่งไอ้มีหนึ่งไอ้สัตว์ตายดิตายตัวดิตายอีกดิกากไอ้สัตว์กากไอ้ควยกากชิบหายพวกมึงไอ้สัตว์วิ่งมาหม่งกูทีละตัวไอ้กากเอ้ยควยพกสมองมาบ้างมาตายอีกดิสัตว์พกมาดิมึงมาดิมึงมาดิตายอีกดิเหี้ยโง่ตายดิสัตว์เอาเพื่อนหน่อยเพื่อนหน่อยตายตายหมดเลยตรงนี้ตายหมดเลยสัตว์ไปแล้วมึงควยอะไรมึงควยอะไรมึงควยอะไรกูตายไปละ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  แล้วมึงเป็นควยอะไรตายตัวดิตายตัวดิกากไอ้น้อง เออแล้วเออแล้วเคยบอกเออแล้วเออมึงจนไงมึงจนไง
ถ้ารวยแล้วเป็นแบบมึงกูไม่เป็นหรอกไอ้เหี้ย
ก็เพราะมึงจนไงก็เพราะมึงจนไงมึงเลยอิจฉากูไอ้กาวัดเปล่าวัดกับพี่กูวัดเปล่าวัดกับพี่กูวัดเปล่าวัดกับพี่กูมึงวัดเปล่ามึงวัดเปล่ามึงวัดเปล่าไอ้สัตว์วัดกับพี่กูมึงวัดเปล่า
โง่ไอ้ควายเฮียโง่ไอ้ควาย
โง่ไอ้
<laughs> จะพูดอะไร